วิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน โดยสภาการพยาบาล ตอนการอาบน้ำผู้ป่วย การเตรียมห้องอาบน้ำให้เหมาะสมกับผู้ป่วยเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยในห้องน้ำควรมีขนาดความกว้างประมาณ 150-200 เซนติเมตร ไม่ควรแคบเกินไป ควรมีพื้นที่แยกระหว่างส่วนเปียกกับส่วนแห้ง อาจเลือกใช้กระเบื้องที่มีผิวไม่ลื่น ควรติดราวจับไว้ที่ผนังห้องน้ำ ควรมีความสูงไม่น้อยกว่า 65 เซนติเมตร แต่ไม่เกิน 70 เซนติเมตร ราวจับยาวไม่น้อยกว่า 65-70 เซนติเมตร เก้าอี้อาบน้ำควรเลือกเก้าอี้ที่มั่นคงแข็งแรง สูงจากพื้นไม่น้อยกว่า 45-50 เซนติเมตร มีพนักพิงด้านหลัง และมีที่รองแขนด้านข้าง เคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากเตียง ลงรถเข็นและพาไปนั่งที่เก้าอี้อาบน้ำ เมื่อนั่งบนเก้าอี้อาบน้ำแล้ว ให้วางเท้าทั้งสองข้างให้ติดพื้น เพื่อให้นั่งได้อย่างมั่นคง ผู้ดูแลช่วยทำความสะอาดร่างกายผู้ป่วย กระตุ้นให้ผู้ป่วยได้มีการปฏิบัติเอง และให้กำลังใจผู้ป่วยเป็นระยะ ทำความสะอาดร่างกายผู้ป่วยด้วยสบู่ โดยกระตุ้นให้ผู้ป่วยใช้มือด้านที่ไม่อ่อนแรง ช่วยถูด้วยตนเอง ตามลำดับดังนี้ 1. ใบหน้า แขนและรักแร้ 2. หน้าอก หน้าท้อง 3. อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก 4. ขา แช่เท้า หลังจากนั้นล้างน้ำสบู่ออก หากผู้ป่วยไม่สามารถทำความสะอาดบริเวณก้นเองได้ อาจจะให้ผู้ดูแลช่วย โดยการให้ผู้ป่วยยืนจับเก้าอี้อาบน้ำแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ส่วนผู้ดูแลไปยืนข้างเก้าอี้ ช่วยเช็ดทำความสะอาด หลังจากอาบน้ำเสร็จ ควรเช็ดตัวให้แห้ง แล้วสวมผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ใส่เสื้อและกางเกงให้ผู้ป่วยทันที ติดตามวิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้านเพิ่มเติมได้ที่ YouTube สภาการพยาบาล TNMC